สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Kulnit's Room พาทุกคนไป สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Kulnit's Room เย้ ก็คือวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเจ้าน้องคิขุเรนเจอร์เนอะหลังจากเว้นไปนานมาก แล้วก็วันนี้ค่ะเราก็ได้ สองตัวสุดท้ายแห่งลายนี้มาสักทีจริงๆก็ได้มาสักนึงแล้วแหละแต่ว่า ยังไม่มีเวลาแกะให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็วันนี้จะมาแกะสองตัวสุดท้าย ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นก็คือจะถ้าติดตามอยู่เนอะก็จะเป็นครุฑกับนาคสองตัวมาคู่กันเลยทีเดียวไปดูเลยว่าจะ น่ารักสู้กับเพื่อนๆดอนก่อนมาได้หรือเปล่า กันเลย ขอเอาน้องสามคนนี้ไปไว้ข้างหลังก่อนเนาะ โอเค มา เริ่มดูกันก่อนเนาะจาก กล่อง อันนี้คือกล่องจากการขนส่งเนาะนี่ค่ะ อันนี้อันนี้จะเป็นด้านหน้า นี่ ก็เหมือนเดิมเลยเป็น คิขุเรนเจอร์ นี่เนาะเราก็คือเก็บไล่ไล่เก็บมาตั้งแต่ตัว นี่แล้วเนาะอ๋อโอเค นี่เป็นยักษ์ นี่เนาะยักษ์คิขุเป็น วานรคิขุแล้วก็คาชาคณปติเนาะ แล้วก็เป็นนี่ก็จะเป็น ครุฑกับนาค นี่เนาะโอเค แล้วก็เหมือนเดิมเลยเนาะข้างบนก็จะมีเป็นพวก ช่องทางการติดตามของเขา นี่ตรงนี้ นี่นี่ นี่นี่เออนี่นี่ แล้วก็ อืมข้างข้างหลังก็เหมือนกัน ก็เป็นเป็นยักษ์คิขุ แล้วก็เป็น warning ว่าแบบ ห้ามเปียกนะวางด้านนี้ขึ้นแล้วก็ระวังแตกเหมือนเดิมเลย กล่องนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นยักษ์คิขุเหมือนกัน กันเลยไป ไปลองแกะดูกัน อันนี้ก็จะเป็นกล่องจากการขนส่งเนาะก็ สำหรับสมบุกสมบันหน่อยแต่ว่ากล่องค่ายเนี่ยเขาจะมีกล่องน้ำตาลข้างในอีกชั้นหนึ่งด้วยนะ นี่เหมือนเดิมเลยคิขุเรนเจอร์ น่ารักเหมือนเดิม เทไม่ออกเหมือนเดิม ดันออกมา จึง มาแล้วตัวแรก เดี๋ยวที โอเคอันนี้ค่ะกล่องแรกอ่านี่ไงมีสติกเกอร์รูปนี้ก็จะเป็นน้องครุฑเนาะกล่องนี้ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเดี๋ยวต้องลองไปหาชื่อก่อน แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นน้องนาคละ ใช้วิธีเดิมเพราะดึงไม่ออกแน่ๆนี่แล้วกล่องมันพอดีเป๊ะเลย เนื่องจากว่าเป็นกล่องของค่ายเองทั้งกล่องน้ำตาลทั้งกล่องข้างในเนาะ มันก็เลยพอดีกัน นี่ แล้วก็ คือเราอะแบบ อย่างตัว ก่อนหน้านี้สี่ตัวก่อนหน้านี้คือเราก็จะได้เป็นเลขตัวเดียวมั้งไหมถ้าจำไม่ผิดก็ไม่ได้เยอะมากแต่อย่างตัวเนี้ยเรากดล็อตแรกไม่ทันวันนั้นติดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ก็เลยต้องกดล็อตสอง แล้วความโชคดีคือดันได้แบบ เลขเดียวกันพอดี แบบหกสิบทั้งคู่อะไรเงี้ย ถึงมันจะไม่เหมือนสองตัวอื่นแต่มันก็เออเป็นตัวที่มาพร้อมกันแต่ว่า แบบเลขเดียวกันก็ถือว่าโอเค อยู่จะได้แบบไม่กระโดดกันไปไกลมากเนาะ มาเดี๋ยวให้ดูกล่องกันก่อน โอเค นี่ก็คือ เริ่มจากที่น้องครุฑก่อนแล้วกันเนาะนี่ก็จะเป็นหน้าน้องครุฑสีแดงๆอย่างนี้ เป็นสติกเกอร์นะตรงนี้ไม่ได้สกรีนแล้วก็ด้านข้างค่ะก็จะเป็น Facebook เป็น Instagram แล้วก็เป็นเบอร์โทรเนาะอันนี้ก็จะสแกนไปได้แบบสามที่แหละเราว่าอันนี้ไม่มีอะไรเป็นทางที่ให้เปิด นี่ก็จะเป็นคิขุเรนเจอร์ก็จะเป็นชื่อลายเขา นี่อุ้ยแล้วก็ Made in Thailand นี่คอควายก็คือน่าจะมาจากคำว่าครุฑแหละ ใช่ เป็น number ที่หกสิบจากทั้งหมดสองร้อยตัว นี่ก็ข้างบน คิขุเรนเจอร์ ใช่จะเหมือนด้านนี้เนาะโอเคอันนี้ไม่มีอะไรวางไว้ก่อนด้านข้าง แล้วก็ต่อไปเป็นอันนี้น้องนาคค่ะนาคาคิขุ นี่เนาะมีเขี้ยวด้วยน่ารักมาก เหมือนกันเลยก็เป็นค่ายเป็นเฟซเป็น Instagram แล้วก็เป็น เบอร์โทรด้านนี้ไม่มีอะไร คิขุเรนเจอร์นี่เป็นนอนหนูเป็น number ที่หกสิบเหมือนกันจากสองร้อยตัว ข้างบนก็เป็นแก๊งคิขุเรนเจอร์อย่างที่บอกว่ามีน้องลิงไปแล้วน้องช้างไปแล้วน้องยักษ์ไปแล้วนี่ก็คือเหลือสองตัวที่เป็นหัวแถวกับท้ายแถว ไป สองตัวคู่กัน แกะกันเลย เริ่มเริ่มจากน้อง ครุฑก่อนแล้วกันเนาะ สีแดงแรงฤทธิ์ไหมนะหนอไม่เริ่มเริ่มจากหน้าก่อนดีกว่าเพราะหน้าอยู่หัวแถว ไป ทางเปิดอยู่ทางนี้ กล่องก็คือเป็นแบบเดิมเลยเนาะ เปิดขึ้น อ่า ข้างในก็เป็นสีน้ำตาล สวยงามเหมือนเดิมเลย นี่ สวยมาก เป็นแบบนี้ แล้วก็นี่เนาะ คิคุเรนเจอร์จะเป็นอีกรูปหนึ่ง เป็นอีกรูปหนึ่งที่เป็นนี่แบบแก๊งประจันบานเนาะ นี่น้องนาคจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวมาเจอกับเข็มกลัดค่ะ นี่ ยักษ์เป็นรูปน้องนาค น่ารัก น่ารักมาก แล้วก็สติกเกอร์ อ๋อ นี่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  เป็นไดคัตมาด้วยเนาะ นี่ สีเขียว เปิดดูกัน ดึงดึง <laughs> ต้องเจาะดูไว้ โอ้ย สวยมาก อืม เอาออกมาก่อนแล้วกัน ไม่อยากจะดึงน้องขึ้นมา อ่า แล้วก็ข้างล่างก็เจาะรูไว้อีก เพราะว่าน้องมีหาง เห็นไหม ตรงนี้มันดำมืดไปหมดเลย เออ อ๋อ แต่ว่า อ๋อ มาอยู่นี่ไง ใช่ วางไว้ก่อน ให้ดูกล่องก่อน เขาก็จะมีเขียนไว้ทุกครั้งเลยเนาะ ว่าเป็น
ผลงานการออกแบบของสะสมงานศิลปะที่ผสมผสานระหว่างความน่ารักกับเอกลักษณ์ของไทย ให้เป็นแนวร่วมสมัยในรูปแบบของขบวนการปกป้องป่าหิมพานต์ใครจะกล้าสู้น้องน่ารักขนาดนี้ โดยนำตัวละครในวรรณคดีไทยและความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้ามาเป็นพื้นฐานในการออกแบบผลงาน
แล้วก็นี่น่าจะเป็นลายเซ็นเจ้าของค่าย น่ารักมาก มา เอาออกมาจากนี่ก่อน ตัวใหญ่ด้วยนะ ดูดิ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เราเก็บ เก็บโฟมแป๊บนึงนะ ก็คือใส่ซองนี้มาเนาะ รอบที่แล้ว รอบ รอบน้องบาลาคณปตินั้นน่าจะเป็นถุงแกง ถ้าจำไม่ผิดแต่น้องวานรคิขุนี่จำไม่ได้ว่าใส่ถุงอะไรมาเหมือนกัน รอบนี้เป็นถุงซีลค่ะ สวยมาก สวย อุ้ย อ๋อ นี่เป็นหก อ๋อ มันไม่มีฐาน เออ ใช่ ตัวนี้ไม่มีฐานมา นี่เนาะ ให้ดู นิดหน่อยไม่เป็นไร เหมือนเดิมเลย คือน่ารัก เหมือนเดิม ดูดิ เขียวแบบเขียวอ่ะ อันนี้ก็ใส่อันนี้แล้ว ลายตรงนี้ก็ดูดีมากเลยนะ ดูดิ เนี่ย นี่ คือดีเทลมันแบบเนียนกริบ สวยมาก เป็นเป็นสีเขียวแบบ เขียวเข้มๆหน่อยเนาะ นี่ก็ให้ดูหน้าน้องมีเขี้ยว คือเขี้ยวน้องน่ารักตั้งแต่ที่เห็นในนี่แหละ เห็นสติกเกอร์หน้ากล่องแหละ แล้วก็สายคาดเอวก็คือจะเหมือนกับของตัวอื่นแหละ เดี๋ยวลองเอาขนาดตัวอื่นมาเทียบให้ดู แล้วนี่ก็เป็นหาง นี่เนาะ อ๋อ น้องไม่มีแขนก็เนาะ นาคไม่มีแขนนะเนาะ แล้วก็มีหาง หางสองสีด้วยนะ แบบเออ detail ดีเลยอะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม เป็น มี นี่ เป็นรูปหน้าลงรัดเกล้าน้อง น้องไม่มีก้น <laughs> ตัวที่ผ่านๆมามีก้นทุกตัวเลย เอาสียักษ์สีเขียวเหมือนกันให้ดูแล้วกัน นี่ลองเทียบขนาด โห ตัวสูงกว่าเยอะเลยนะ ดูดิ เออให้เทียบกัน ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยเนี่ยเห็นปะน้องยักษ์จะมีก้นโผล่ขึ้นมาเลยว่าพญานาคไม่มีก้นอ๋อแล้วก็เหลืองก็จะเป็นเหลืองแบบเหลืองกว่าเนอะนี่มันจะเหลืองอ่อนๆกว่าน่ารักมากแต่แบบน่ารักจริงและตัวใหญ่เออชอบชอบชอบแล้วก็ไม่มีการแตกหักอะไรเหมือนเดิมซึ่งเออถือว่าแพ็กเกจเขาอะโอเคมากเลยนะทุกตัวเลยไม่แบบไม่มีการแตกหักอะไรเลยเพราะว่าเราเราว่าช้างตัวใหญ่แล้วนะบาลาคณปติอะแต่พอมาเจอดูดิสูงกว่ากันเยอะมากเดี๋ยวลองเปิดดูน้องครุฑดูว่าจะใหญ่เท่านาคาหรือจะใหญ่ขนาดเท่าบาลาเนาะไปตัวต่อไปกันเลย
วางไว้นี่ก่อนละกันรอรอเพื่อนเดี๋ยวรอรอให้คนอื่นเห็นโอเคต่อไปค่ะไปน้องครุฑครุฑนี่ให้น้องวางไว้ตรงนี้
ไปแกะกันเลยกล่องก็คือดูแล้วเนาะมาเปิดกันเลยอุ้ยชนน้องขอโทษจะได้กล่องด้านในก็เหมือนกันเนาะเป็นสีน้ำตาลเหลืองเราจริงเราชอบสีโทนนี้มากเลยอ่ะมันสวยมากเลยมันก็ถ้าใช้สีเนี้ยเป็นสีข้างนอกอ่ะน่าจะเท่มากอันนี้ก็จะเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนี่ก็เขียนเหมือนกันเนาะเนื้อความเดียวกันเลยอันนี้ไม่มีอันนี้หรอเข็มกลัดกับสติกเกอร์หรือว่าอยู่ข้างล่างหรอเฮ้ยไม่มีจริงเฮ้ยทำไมไม่มีเข็มกลัดกับสติกเกอร์ให้อ่ะไม่นะน้องบินหนีไประหว่างทางแน่เลยเศร้าเลยสีสวยมากเฮ้ยน้องเล็บแบบเล็บน่ารักมากอ่ะโอ้ยอ๋อตอนนี้ก็ก็ไม่มีที่ก็พยายามหาที่มาเขียนตรงนี้เป็นหมายเลขหกสิบเนาะหกสิบแล้วก็เป็นอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรลายเซ็นเขาใช่ไหมใช่แหละมั้ง <laughs> น่ารักมากเหมือนไก่ <laughs> ขอโทษค่ะแต่สีแบบสีแดงแบบสวยเลยอ่ะแล้วดิแล้วดูปีกน้องดูปีกดิว้าวปีกเล็กแบบเล็กๆน่ารักมากน้องอ้วนรูปขนาดนี้บินขึ้นถูกไหมมีหางด้วยแล้วก็ที่รัดหัวเป็นสีเขียวเนาะมันก็จะเป็นเขียวเข้มแต่นี่จะเป็นเขียวแบบเขียวมิ้นท์หน่อยแต่แดงแบบแดงเลยอ่ะแดงคือแดงอ่ะดูดิแล้วตาก็สีแดงด้วยเราเอายักษ์แดงมาเทียบยักษ์แดงสีมันจะซอฟต์กว่าหน่อยนะดูดิเห็นปะแล้วก็ครุฑก็ตัวใหญ่กว่าด้วยน่าจะตัวเท่าราคาแหละแต่ว่าสีแดงเนี่ยมันจะซอฟต์กว่าหน่อยแดงของครุฑจะแดงแบบแดงเลยอะแดงแดงเท่าสีตรงนี้ของน้องยักษ์ได้มั้งนี่เนาะ detail น่ารักน่ารักมากเลยแบบโอ้น่ารักอะเท้าน้องก็แบบน่ารักน่ารักเห็นปะดูดิเออดีแบบไม่ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆค่ายนี้แบบชอบตัวแรกในตัวสุดท้ายก็ยังชอบมาตลอดเนอะแต่ว่าอันเนี้ยให้เทียบความสูงน่าจะเท่าๆกันครุฑกับนาคเป็นคู่ปรับตลอดกาลนี่ หาเลิกสู้กันเถอะน่ารักขนาดนี้ นี่เนาะให้ดูรอบๆก่อน โอเคค่ะ นี่ ใกล้ๆ เป็นไงบ้างทุกคนกับเจ้าน้อง นาคาคิขุแล้วก็ครุฑคิขุเนาะ สำหรับเราเรารู้สึกว่าโอเคมากเลยนะ คือสีมันสวยแล้วก็ ไม่ได้มีแบบมีแตกหักหรือมีอะไรตรงไหนเลยคือแพคเกจจิ้งเขาดีมาตลอดอยู่แล้วเนาะค่ายนี้ตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายก็ยังดี เพราะว่ามันก็ยังมีแบบ มีแง่งที่หน้าแตกอยู่อย่างแบบเนี้ยตรงตรงหงอนใช่ไหมหงอนกับหางอ่ะมันก็ดูแบบ แตกได้แตกง่ายอยู่เนอะอย่างหรือว่าอย่างแบบ ปีกน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้แตกแบบทุกอย่างก็คือโอเคแบบฟองน้ำก็อาจจะแบบแน่นหนากันกระแทกเนาะซึ่งโอเคถือเป็น อีกหนึ่งค่ายที่แพคเกจจิ้งดีมากชมเรื่องแพคเกจจิ้งมาตลอดแล้วก็สี สีสวยอยู่แล้วค่ายนี้แบบทุกตัวที่ผ่านมาก็คือสีดี มาตลอดแล้วยิ่งแบบยิ่งครุฑคิขุตัวเนี้ยสีแดงก็คือแบบ แดงตะโกนมากเมื่อเทียบกับยักษ์แดงก็คือแบบยักษ์แดงก็คือจืดไปเลยเห็นปะ คือครุฑคิขุก็คือสีแบบดีสีสดสีเข้มสีแบบสดใสเอาจริงๆสดใสมากก็คือแบบ ตัวที่สดใสที่สุดในตู้เราเราเราเนี่ย จริงๆถ้าไม่เทียบกับบีสมายนะบีสมายนั้นก็สดใส <laughs> ดีอืมอ๋อแล้วพวกพวกข้อต่อต่างๆอ่ะก็ไม่ได้มีตรงไหนที่รู้สึกว่ามันห่างหรือว่ามันแบบ จนสังเกตได้อ่ะทุกอย่างก็โอเคแล้วตัวใหญ่รอบนี้คือตัวใหญ่มากเมื่อเทียบกับตัว ก่อนๆมาเนี่ยดูดิ คือสูงกว่ากันเยอะมากถ้าเทียบกับลิงอ่ะเราว่ามีแบบเกือบสองเซนได้อ่ะอย่างคนนี้มันมีหัวมีจุกใช่ไหมมันก็เลยยังแบบสูงขึ้นมาหน่อยแต่กับลิงก็คือชัดเจนมากว่าแบบแต่ก็นะเออลิงลิงอ่ะตัวเล็กอยู่แล้วใช่ไหมถ้าตามแบบวรรณคดีที่ถูกต้องก็คือลิงก็จะตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแต่เออลิงก็เก่ง ก็จะตัวเล็กกว่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ย ส่วนยักษ์ก็จะตัวใหญ่หน่อยแต่ก็เออกลายเป็นว่าก็คือใหญ่สู้กับเจ้า นาคากับครุฑไม่ได้เนาะ สวยสวยเราเราชอบมากเลยแบบชอบมาตลอดตั้งแต่ตัวแรกอะอย่างที่บอกว่าคือจะมีแต่ชมเนาะมีแค่เรื่องเดียวที่ติก็คือแบบเนี้ย น้องก็ยังโยกเยกเออน้ำท่วมเมฆอยู่จนถึงทุกวันนี้เนาะแต่ว่าสองตัวเนี้ยไม่มีแหละ มีครุฑมีนิดหน่อยเพราะว่าขามันเล็กแต่อย่างนาคาไม่มีแหละเพราะว่ามันฐานมันกว้างมันก็จะแบบไม่โยกละ อยู่นิ่งนิ่งเหนียวแต่ครุฑก็มีนิดนึง ใช่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็อ๋อเรื่องเข็มกลัดเมื่อกี้ทักไปถามเพจมาคิดว่าทางเพจน่าจะลืมเดี๋ยวค่อยลองมาคุยต่อว่าจะยังไงดี อยากมีให้ครบเซตแบบอย่างน้อยก็สติกเกอร์ก็อยากมีให้ครบแหละเพราะมันแบบน่ารัก ไม่รู้ยังเหลือไหมเพราะว่าซื้อมานานพรีมานานมากแล้วแบบเพิ่งได้แกะ นานเกินแบบเพิ่งมีเวลาแกะแต่ ประทับใจประทับใจจริงๆเป็น ตัวที่น่ารัก แล้วก็คิดว่าถ้าค่ายมีลายอื่นมาเพิ่ม เดี๋ยวขึ้นรูปค่ายให้ดูก่อน อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ แล้วก็คือว่า แล้วก็ลายเนี้ยก็คือจบแล้ว ไอ้คิคุเรนเจอร์ แก๊งปกป้องป่าหิมพานต์เนาะจบแล้วห้า ห้าตัว จริงๆหลักๆก็คือห้าตัวแหละ เดี๋ยวเราสั่งยักษ์เขียวยักษ์แดงมาสองตัวคู่กันเนาะ แล้วก็รอติดตามกันดีกว่าว่าทางค่ายเขาจะมีตัวอะไรออกมาต่อไปเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน่ารัก แล้วถ้าเกิดว่าเราชอบ ก็จะเอาออกมาให้รีวิวให้เพื่อนได้ดูกันอีกแน่นอนเรื่อยๆ เพราะว่าเออค่ายคนไทยด้วยแหละ ก็เลยอยากสนับสนุนผลงานคนไทยไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือมี ตัวสวยๆออกมาเยอะมากขึ้นเหมือนกันเนาะ แบบเออคนไทยก็เจ๋งแบบเจ๋งจริงๆ ก็เลยอยากแบบ support ไปเรื่อยๆเหมือนกัน ดีดีดีค่ะ เยี่ยมยอดสีสวยมาก ก็สำหรับใครที่อยากดูเนาะ เราก็จะยังมีของมาให้รีวิวเรื่อยๆแหละ <laughs> มีมาให้รีวิวเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าตัวไหนชอบ หรือว่าตัวไหนที่แบบเพื่อนๆสนใจอยากจะดูก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าเอออยากดูตัวนี้จังเอามารีวิวให้ดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นแนวเราหรือถ้ามันเข้ากับสิ่งที่อยู่ในตู้เราก็อาจจะได้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพร้อมกับการปิดลายคิคุเรนเจอร์อย่างสวยงาม ว่าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ แค่นั้นเนาะกดกระดิ่ง ไม่ต้องก็ได้มั้งคือเราก็ไม่เคยกดกระดิ่งช่องคนอื่นเลย <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ ไงไว้เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปเนาะว่าจะมีตัวอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย